คือเรื่องของเงินประกันเนี่ยไม่ว่าเราจะทำงานอะไรถ้ามีเงินประกันถ้าลูกจ้างพ้นสถานะความเป็นลูกจ้างออกมาแล้ว ไม่ว่าจะด้วยเหตุที่ลาออกเอง หรือเหตุที่นายจ้างไม่ต่อสัญญาหรือว่านายจ้างเลิกจ้างกฎหมายกำหนดให้นายจ้างต้องคืนเงินประกันให้ลูกจ้างภายในเจ็ดวัน นะครับภายในเจ็ดวันถ้าเกินเจ็ดวันไปแล้วเนี่ยจะเข้าเงื่อนไขเป็นการผิดนัด ผิดนัดชำระคืน ก็จะเสียดอกเบี้ยให้กับลูกจ้างนะครับกรณีนี้เนี่ย ถ้าลูกจ้าง อยากได้ ดอกเบี้ยเงินเพิ่มร้อยละสิบห้าต่อเจ็ดวันเนี่ย ลูกจ้างจะต้องทำหนังสือทวงหนี้ ทำหนังสือทวงหนี้ เหมือนกับไอ้บริษัทหนี้การเงินต่างๆที่ทำหนังสือทวงเรานั่นแหละถามว่าเอ๊ะทำไมต้องทำหนังสือทวงเพื่อ ให้นายจ้างแสดงเจตนาว่าจะจ่ายเงินให้เราตามจำนวนที่หักเงินประกันเราไว้ไหม นะครับหรือจะไม่จ่ายถ้าไม่จ่ายก็ชัดเจนว่าจงใจเจตนาถ้าแบบเนี้ยถ้าเราทำหนังสือทวงหนี้แล้วเขาไม่จ่ายนะครับก็จะเข้าเงื่อนไขว่าเขาเจตนาจงใจ เราก็เอาหนังสือเนี่ยแนบไปกับคำร้อง เจ้าหน้าที่รัฐจะได้ออกคำสั่งให้นายจ้างเนี่ย จ่ายเงินเพิ่ม ร้อยละสิบห้าทุกๆเจ็ดวันให้กับเรานะครับ